ตั้งไข่เหรอ แล้วไข่ย้อยเหรอ
นี่ใครนะเนี่ยฮะ
อย่าบอกนะว่าทำให้เสด็จพ่อไม่มีออกนะลูก
ไม่ใช่พี่ค่ะ คือผู้หญิงคนนี้เธอชื่อแก่นจันทร์ เป็นเมียของลูกเอง
เป็นเมีย
เป็นเมีย
อีนี่ก็ เดี๋ยวเธอเดี๋ยว
แล้วกันที่มาล่ะ
ตก อะไรกันที่มาไหนนะ
เป็นเรื่องเหรอ
นี่เดี๋ยวก่อนเธอ
ไม่ใช่ผู้ชนะติดพิษพี่ค่ะ
ดูนี่สิตกลงนี่มันได้เสียกับลูกชายฉันหรือเปล่าฉันก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนี่
พระเจ้าพี่
ช้างเยอะมากทำไม
พระเจ้าพี่
อะไร
ฟังวาลีสักนิดนึง ถึงไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูก
มึงอะรีบไปนะมึงรีบคนเดียว แต่ตี 2อะมึง
กราบขมาภัยเจ้าพี่
นี่เดี๋ยวก่อนฉันมีเรื่องเดี๋ยวก่อนนะลูกนะขอไปแล้วประชุม
เอาอย่างนี้สิคะเสด็จพี่
นี่ไปสิพ่อ
มองไม่เห็นสมศักดิ์กับศรีสะอาดโบแย้มก็มาด้วยเหรอน่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะลูกนะสุรวงศ์ ลูกมีของขวัญมาให้พ่อ
ทำไมพี่คะ
พ่อก็บอกว่า พ่อก็มีของขวัญเอาไว้ให้ลูกเหมือนกัน
นี่เสด็จพ่อเตรียมของขวัญให้หม่อมฉันเรียกค่ะ
ใช่สิลูก
ความจริงน่ะหม่อมฉันไม่อยากได้ของขวัญอะไรหรอกพี่ค่ะ
โถไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อควาย ไปอัญเชิญของขวัญของเรามาให้ราชบุตรหน่อยสิ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
คุยไม่ต้องไป ถ้าคุยเดินไปเดินมาขี้เกียจมีงานต่ออีก วาลีไปตามอีกดีไหมพี่ครับ
ได้วันนี้ก็ได้เอาคุย
คุยเข้าไปแล้วไม่ต้อง
ใช่ครับคุยเข้าไปแล้ว
เสด็จพี่เพคะผมจะเห็นเหลือเกินว่าเมื่อเจอของกินเข้าไปแล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเพคะ
นี่ฉันกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไร
เสด็จแม่ชอบ
ชอบอย่างจังไหม
ชอบแก่นจันทร์
คานมาลูกคานมาแล้วก็ก้มลง คอยงับนะอย่าโยนให้
นี่
อะไรนึกว่าปลาที่ไหน
มาลาแก้ว พ่อ จะบอกว่ามีคนเข้ามาขอพบลูก
มีคนมาขอพบหม่อมท่าน
ใช่
อยู่ไหน
เจ้ารู้จักหรือเปล่านั่นยังไง
เสด็จพี่
อ้าว
เราอะระวังโดนถอนงอก
ไม่ทูลหัว
เสด็จพี่ทำไมทิ้งหม่อมฉันไปเพคะ
พี่ไม่ได้ทิ้ง
ดูสิ
มาลาแก้วจริงๆ
ดูโกรธจนตัวดำเกรียมเลย
แต่ว่า พลัดพรากจากกันไป
ผอมไปเยอะผอมไปเยอะเพคะ
เวลานั้น มาลาแก้ว
เสด็จพี่
นี่นะ มีตาเขียวปิ๊ก อาจจะอ๋อ ดูเป็นลูกเลยเนี่ยผัวนะจ๊ะจ๋าเมียจ๋า อย่าทำคิ้วผูกโบสิจ้าเมียจ๋า
พูดเพราะกันเหรอ
ก็เป็นเมียคนเดียว
ชูไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงนะ ฉากแรกเขาเล่ามาว่าเป็นนางเอกก็พยายามจะสงบเสงี่ยมเจียมตนอยู่
เกิดอะไรเกิดขึ้น
แต่นี่มันอะไร
คือไม่มีอะไรเลยจ้าแม่จ๋า
อยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร มันเป็นใคร
โอ้โหเอาแค่ตอแหลพอ
บอกมานะ
เอาแค่ตอแหลพอถึงขั้นหยอกทองเลย เสียวงตระกูลผู้ชายหมด
ตายแล้ว เสด็จแม่ว่าเมียของฉันหมดลูก
ทำไมพระเจ้าปู่พูดอย่างนั้นล่ะ
พระเจ้าปู่พ่อมึงดิ
เดี๋ยวก่อน
พระมเหสี
จำได้
ใจเย็นๆไว้ก่อนจ้าแก่นจันจ๋า
ไม่ตอบไม่รู้ไม่คิดกลับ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 
เดี๋ยวโอ้โหแม่คุณแม่คุณผัวจะทิ้งผัวไปไหนนะจ๊ะ อย่าสะบัดสะดิ้งมากเลยดวงแก้วยังไม่อยากขนาดนี้เลย เธอเกินครู
บอกมามันใคร
ใจเย็นๆนะจ๊ะอ๋อ ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยเหรอ
ใช่ที่อ๋อนั่นมันใครมันใคร
ไม่ใช่ใครเลยจ้าเมียจ๋าแม่จ๋าแม่
เอามันใครว่าไง
เขาเป็น
เป็นใคร
เมียเก่า
เฮ้ย เป็นใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เลย
โอ้ โหแม่คุณแม่คุณ เป็นคนใช้เก่าแก่มากเลยจ้าเมียจ๋า
ฮะ
เขาเป็นคนใช้
เป็นคนใช้เก่า
คนใช้เก่าจ้า
จริงอ่ะ
ก็คือตามเสด็จมาแต่พลัดพรากกันกลางทางไม่นึก ไม่ฝันว่าจะได้กลับมาเจอก็เลย
เป็นคนใช้เก่า
เป็นคนใช้จ้าแม่จ๋า
หยุดก่อน
ไม่เคยมีเมียที่ไหนมีเมียคนเดียวจริงๆก็บอกไว้ก่อนเผื่อเมียจะถามนะ
ไม่ได้ถามนะเนี่ย คนใช้เก่าทำไมต้องดีใจขนาดนั้น